ในเรื่อง My Ride นะครับ ก็รับบทเป็นคุณหมอตะวันครับ
ปฏิบัติงานอย่างมีความสุขตลอดระยะเวลาของการเทรนในที่นี่
ก็จะ
อืม
อารมณ์ร้อนนิดนึงจะมี
ขับรถเร็วนะเออ
แว้นบ้างอะไรบ้างแล้วแบบอากาศก็หนาวแล้วแบบเสื้อกันนิดเดียว
ใช่ครับผม เออใช่ใช่ใช่ชอบแกล้งเขาเห็นเขาขี้เก๊กอะไรเงี้ยก็อยากเข้าไปทำความรู้จักเขาอยากเข้าไปละลายพฤติกรรมเขาให้เขาออกจากนอกกรอบบ้าง
ต้องเรียกว่าเรามีจุดเชื่อมระหว่างกันก็คือเราค่อนข้างจะนิสัยที่มันไปในทางเดียวกัน พวกเราเนี่ยใช้เวลาซ้อมร่วมหลายเดือนนะครับ
และได้แผลด้วย
<laughs>
Flashback to the day that you went away. You said to see your family, but I ran into you yesterday and you never saw it coming, baby.
สวัสดีครับ ผมเบสชนสวัสดิ์นะครับ ผมจากซีรีส์รักนาย MyRide นะครับ
ครับผม Yun Phusanu นะครับผมรับบทเป็นทอยนะครับ อันนี้รับบทเป็นเบส
ไม่รับบทเป็นบอส
อ๋อบอส
เฮ้ย
โทษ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 เขาเรียกเป็นมุกมันเป็นมุก
อะไรเนี่ย ผมนะครับ ก็จะรับบทเป็นบอส บอสเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ เคร่งเครียด ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบ มีความเป็น perfectionist สูงครับ เขาเรียกว่าต้องทำอะไรตามกฎเกณฑ์ไปหมด
ผมเป็นคนเฮฮาครับแล้วก็เป็นแบบเด็กหลังห้องซนๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ชอบแกล้งเขาเห็นเขาขี้เก๊กอะไรเงี้ยก็อยากเข้าไปทำความรู้จักเขาอยากเข้าไปละลายพฤติกรรมเขาให้เขาออกจากนอกกรอบบ้างอยากเห็นเขาหลุดๆทำอะไรตลกตลกบ้างอะไรเงี้ย เอาความซ่าของตัวเองล้วนๆเลยนะแบบว่า <laughs> เอาความซ่าของเราไปให้เขาอะไรเงี้ยอยากให้เขาแบบ ซ่าบ้างหลุดกรอบบ้างทำอะไรตลกอย่างที่ผมบอกไปแล้วอย่างเงี้ยอยากเห็นภาพนั้นประมาณนั้น
ถ้าถามผมนะครับบอสกับทอยเนี่ยเหมือนหยินกับหยางครับที่จะแตกต่างกันสุดขั้วแต่ว่าเราเนี่ยจะมีความแตกต่างแต่เหมือนจิ๊กซอว์ที่มาร่วม เข้ากันแล้วว่าให้มันอยู่ตรงกลางด้วยกันนะครับ
I really don't know where we are, and would it be less fun if it was less bizarre? 'Cause we never.
ต้องบอกว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกันเร็วแล้วว่า ต้องเรียกว่าเรามีจุดเชื่อมระหว่างกันก็คือเราค่อนข้างจะนิสัยที่มันไปในทางเดียวกัน แล้วก็มีการเวิร์กช็อป
เขามาเวิร์กช็อปเรื่องเกี่ยวกับหมอแล้วว่าปูพื้นฐานว่าหมอเนี่ยเรียนยังไงกี่ปีทำอะไรบ้างจบแล้วทำอะไรบ้างการใช้ชีวิตของหมออะไรเงี้ยเขามาปูพื้นให้พวกเราสองคนแล้วการเล่นเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นอาจจะมีศัพท์หมอบ้างนิดหน่อยปะปลายอย่างเงี้ยอาจจะไม่ คู่หลักเนี่ยน่าจะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยหนักเรื่องเทคนิคคำพูดการแพทย์เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่เราเนี่ยจะไปอยู่ในห้อง round ward ซะส่วนใหญ่ครับผม
ใช่แล้วก็จีบๆกันเลยนะไม่ค่อยรู้เรื่องงานเท่าไหร่
เฮ้ยใครให้จีบใครให้จีบ
ผมซีนสเก็ตเลยครับผมซ้อมมานานมาก
ผมซ้อมมานานครับ ก็คือพวกเราเนี่ยใช้เวลาซ้อมร่วมหลายเดือนนะครับผมสำหรับสเก็ตบอร์ด
แต่ถ่ายแป๊บเดียว
ใช่ เราถ่ายวันเดียวนะฮะ
<laughs> แล้ว ถ่ายแป๊บเดียวเลยและได้แผลด้วย
<laughs>
ครับ สวัสดีครับ ผม Fluke Pongsakorn ครับผม รับบทเป็นหมอกในซีรีส์เรื่องรักนาย MyRide ครับ
ครับผม Fame Chawin ครับรับบทเป็นคุณหมอตะวันครับ
คาแรคเตอร์ของหมอกนะครับก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับผมก็จะมีความซื่อด้วยความที่เป็นคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็จะ
อืม
อารมณ์ร้อนนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เราเรียนปวสมาอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมี
ขับรถเร็วนะเออ
แว้นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่ขึ้นมากรุงเทพเนี่ยเพราะว่าตามผู้หญิงมาครับผมแล้วก็ได้มาเจอกับหมอตะวันครับ
อืม character หมอตะวันเนี่ยจะเป็นคุณหมออายุรกรรมนะครับที่เป็นคนจิตใจดีเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ไร้เดียงสาในเรื่องความรักมาก
Did you leave or not? You said that you meant to, but you forgot, and I never.
ครับสำหรับฟลุ๊คนะครับก็ร่วมงานกับเฟรมครั้งแรกเนี่ยคือตอนแรกที่เจอเฟรมเนี่ยก็บอกเลยว่าเรามีความรู้สึก เก่งๆแล้วก็ประหม่าอยู่นะครับเพราะว่าเราเห็นเขาในทีวีตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ เจ๋งอ่ะได้เล่นหนังได้เล่นอะไรตั้งแต่อายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบประหม่าครับคือเราได้ร่วมงานกับเขาแต่พอได้มาทำงานด้วยจริงๆแล้วเนี่ยคือเฟรมเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็คอยสอนแล้วก็
ขอบคุณครับ
support อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าช่วยกันพาซีรีส์เรื่องนี้ออกไปให้ได้ไกลที่สุดแล้วกันครับใช่
ใช่ครับ อืม ครับผมก็คือโอ้ยลอยแล้ว <laughs> ไม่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 ครับยังอยู่ครับยังอยู่ก็รู้สึกตื่นเต้นครับดีใจที่แบบเหมือนได้มาเจอเพื่อนๆนักแสดงใหม่หมดเลยรวมถึงฟลุกด้วยก็รู้สึกว่าตลอดเวลา2
เออนะ กลับมาก่อนครับกลับมาก่อน
ปีที่ผ่านมาเขาก็เป็น partner ที่ดีให้กับผมมากๆคอยช่วยเหลือกันคอย support กัน จนวันนี้เดินทางมาถึงการถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วผมยังรู้สึกใจหายอยู่เลยว่าเฮ้ยมันจบแล้วหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจครับที่ได้มาร่วมงานกับเขาครับเขาเป็นคนที่มืออาชีพมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆครับ ไกลสุดหรอไม่ค่อยไงส่วนใหญ่จะแบบใกล้ๆแบบ10 บาท15 บาทแค่นี้ใช่ครับผม
อ่า ครับอย่างของผมก็นั่งอยู่ตลอดอยู่แล้วครับด้วยความที่มันสะดวกแล้วก็เร็วรถไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งถามว่านั่งไกลสุดที่ไหนแล้วผมก็
อืม
นั่งไกลสุดนี่คือวนรอบภูเขาอะครับ งานนี้พูดจริงแต่ไม่บอกนะครับว่ายังไงให้
ซีน ก็คือซีนในเรื่องนี่แหละอ่า
อืม วนรอบภูเขาอะครับ
ใช่ครับผม
แล้วแบบอากาศก็หนาวแล้วแบบเสื้อกันนิดเดียว
เออใช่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 เราถ่ายกันช่วงแบบประมาณ
ใช่
ปลายหนาว
ครับ
ซึ่งอากาศดีมากมูดดีมาก
อากาศดีเหรอผมว่ามันหนาวนะ
ก็ผมอบอุ่นอะ
อืมนะครับอบอุ่นก็เออนะโดนไปหนึ่งดอกครับผม
อืมอยู่กับคุณแล้วผมอุ่น ผมชอบซีนที่เป็นซีนที่เราได้ไปต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
นะครับแล้วก็เส้นเรื่องผมยังไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่นละมุนมากผมดูแล้วแบบว่ามันสวยงามที่เราได้นั่งมอเตอร์ไซค์ทอดไปกับท้องถนนอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ อืม
ใช่
ครับอย่างของฟลุ๊กก็ซีนที่ชอบก็จะเป็นซีนงานวัดครับผม
อืม
ใช่เพราะว่าเราได้เหมือนได้
3 วัน3คืนนะครับซีนนั้นน่ะ
อ่าใช่เหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เมื่อเราโตมาการไปเที่ยวงานวัดมันก็มีน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
<laughs> อ่า ใช่
ความจริงที่เธอ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องรักนาย MyRide ด้วยนะครับผมจะ on air วันแรกวันที่ 27 มกราคมนี้นะครับเวลา 5 ทุ่ม 15 ทาง GMM 25 นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยที่ไหนครับ
ครับที่ VTV ครับผมเวลา ตีหนึ่ง ครับ
มารอเชียร์หมอตะวันและก็หมอกันนะครับรวมถึงตัวละครอื่นๆทุกตัวด้วยนะครับผมฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่
ช่อง madan.fun แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
รวมทุกโมเมนต์จิ้นฟินฟัน
ที่
madan.fun เย้
At least it's something different, and I can't help this feeling.